มาเด้อ มาเก็บมะม่วงกะล่อน พี่น้องเอ้ย ไหนละมะม่วง
มา มา เต็มเลย
เก็บมะม่วงพี่น้องเอ้ย มะม่วง มะม่วง
เบิ่งดู มะม่วง เต็มที่ดินเลย
แกลลอน โอ้ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย เด้อ มาเด้อ เก็บมะม่วงกะล่อนจ้า โอ้ เต็มเลยนี่ เก็บป่าหญ้าจ้า เก็บป่าหญ้านี่
โอ้
ไหน ได้เยอะเลย โอ้ ได้เยอะแล้ว ได้เยอะแล้ว มะม่วงกะล่อนพี่น้องเอ้ย
เต็มถุงแล้ว
เต็มดินอะโลด <laughs> เก็บวิ่งนาพี่น้อง แต่เช้าเลย แต่ 6 โมงเช้าเลย เดี๋ยวจะพาลงข้างล่างเนาะพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ดูต้นมันก่อนพี่น้อง นี่จ้ะ ต้นมะม่วงกะล่อนจ้ะ นี่ นี่ ต้นมะม่วงกะล่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยววิ่งนาเด้อ นี่บรรยากาศตั้งแต่เช้าเลยจ้า ตากับยายมาเก็บมะม่วงจ้า ต้นยางนา นี่ต้นยางนาจ้า โอ้ สูงเด้อ
ต้นบักม่วง
เออ เออ
โอ้ ตุ๊บตับ ตุ๊บตับ
มะม่วงกะล่อนจ้ะพี่น้อง เออ ให้ดูบรรยากาศจักหน่อยก่อนเนาะ
มา มา มา
จ้า ธรรมชาติยามเช้าพี่น้อง
โอ้ นั่งเก็บเอาก็ได้วะ
มาเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวลงไปเก็บข้างล่างก่อน เก็บมะม่วงบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ หลาย
มะม่วงเต็มเลย โอ้ย มะม่วงเต็มเลยพี่น้องเอ้ย จักจะเอาหน่วยใดดี ปาด
หน่วยใดก็เอาโลด
โอ้โห หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเก็บมะม่วงกะล่อนจ้า โอ้ เต็มดินเลยพี่น้อง เดี๋ยว ถ่ายกล้องหลังให้พี่น้องเบิ่งก่อนจ้า
ระวัง ระวังลม
นี่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง มะม่วงกะล่อนนี่ต้นมันเด้อ นี่เด้อ นี่มาดูหน่วยมัน ตาระวังถึกหัวเด้อตา นี่ นี่หน่วยมันพี่น้อง ดู เต็มดินเลย เต็มดินเลยนี่ นี่ โอ้ย เพียบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เพียบเลยเนี่ย ยายเก็บได้หน่อยนึง <laughs> โอ้ น่ะ เต็มดินเลยพี่น้องเอ้ย ตาเก็บอยู่ ตาเก็บตรงแป้นๆ ปะไรนี่ เก็บ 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 โอ้ย บ่กล้า บ่กล้าเดินแรงที่เหยียบ โอ้ย คักแต่ว่า มะม่วงนี่หยังที่มาหลายกระดอกกระเดี้ยปานนี้ โอ้ย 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 อ่อน เก็บเอาไปกวนพี่น้อง พี่น้องจ้า มาเด้อ มาเก็บมะม่วงกะล่อนไปกวนจ้า กวนตากแดดเอาไว้กินจ้า มันหลายกะด้อกะเดี้ยเนาะ โอ้ย ปานว่า คักอีหลีหลอเลย กะด้อกะเดี้ยเว้ย โอ้ย จักจะเอาหน่วยใดดีเว้ย โอ้ย ตาย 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 เอารถมา เอารถ 10 ล้อมาใส่ก็บ่เบิดดอกนี่ เออ คักอีหลีหลอ คักกะด้อกะเดี้ย ปะโถ เก็บเอาไปไว้ไปกวนกินพี่น้อง เพียบเลยเนี่ย มีอยู่ต้นเดียวแหละ กลางบิ่งนาพี่น้องเอ้ย อยู่ในทุ่งนา ตากับยายก็มาตั้งแต่ 6 โมงพุ้นละจ้า โอ้ เอา เก็บเข้าไป
โอ้ย หลายคักหลายแน่
คักแท้เนาะ เออ โอ้ หลายกะด้อกะเดี้ย หลายกะด้อกะเดี้ยพี่น้อง ใกล้จะเต็มกะละมังแล้ว <laughs> โอ้ หลายกะด้อกะเดี้ย โอ้ย สะออน จับหน่วยใดก็ จักจะเอาหน่วยใดดี โอ้ โอ้ เอาจักสี่ห้าถุงปุ๋ยพุ้นละพี่น้องเอ้ย ดกอัศจรรย์เว้ย เออ ทำไมมันดกขนาดนี้ คักแท้ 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 ก็เอิ้นมะม่วงแก่นหล่อน เอาไปกวนมัน
แก่นหล่อน หล่อนแก่น
เออ เอาไปกวนแล้วมันแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปกวนมันแซ่บ แซ่บเด้อ มันหอม จ้า <laughs> โอ้ย เต็มเลยพี่น้องเอ้ย คิดว่าจักจะเอาหน่วยใดดี โอ้ย ตาย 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 หันไปทางตาสิ ไหนตา <laughs> เออ ตานั่งเก็บอยู่ โอ้โห
เก็บถุงปุ๋ยอีกแล้ว
เอาไปเทใส่กะละมังให้มันเต็มก่อนตา โอ้ ตาย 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 คือมันหลายกะด้อกะเดี้ยแท้ หึ โอ้ กินได้จะเอาไปหมดนี่ตา โอ้ย สะออน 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 มะม่วงกะล่อน กะล่อน แต่ยายไม่ได้กะล่อนนะจ๊ะ มะม่วงมากะล่อนจ้า เอ๊ะ โอ้ย แป๊บเดียวจะเต็มกะตาละ โห เห็นได้ยกขึ้นไปไหวตา กางเกงก็จะหลุดตูดแล้ว เออ ตาเทใส่กระทุงเด้งบ่ไหล โอ้ เต็มกะละมังแล้วยาย อีหลีเหรอ ยายจะเอาไปกวนพี่น้องเอ้ย ยายจะเอาไปกวนจ้า เอาแต่เนื้อมันกวนกวนก็แล้วตากแดด เอาไว้ฝากเพื่อนๆ จ้า โอ้ย สะออน ตาเอ้ย มายกไปให้หน่อยเด้อ โอ้ย ยกไหวหรือเนี่ยยาย ป๊าด พ่ออีแม่กะดอกกะเดี้ย เคยพบบ่เคยเห็นเด้อ มะม่วงกะล่อนหลายปานนี้ บ่เคยเจอ บ่เคยเจอ โอ้ย ยายเต็มเลย พี่น้องเอ้ย ยาย <laughs> เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย มาดู มาดู นี่ ได้ละ เดี๋ยวให้ตาไปเทไว้ก่อน อุ้ย มันหลายคักอีหลีเด้ โอ้ นี่ ตาเอ้ย มาเอาเลย เอาไปใส่ถุงปุ๋ยก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย <laughs> หนักเลย อู้ หลายคักกะดอกกะเดี้ยเนาะ เอาแบกก่อน โอ้ย โอ้ ให้ตาใส่รถก่อน โอ้ย คัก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  สิบล้อมาใส่ก็บ่เบิดดอกนี่ อ่ะ เฮ้ย ไหน
อยู่
เอาอะไรมาใส่ก็ไม่หมด มาหลายกะดอกกะเดี้ย มะม่วงเอ้ย อู้ย คักแท้ทางนี้พี่น้องเอ้ย ได้กะละมังกันเหนื่อย <laughs> หันไปทางนั้นอีก ดู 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 พี่น้องเอ้ย ดูเต็มเลย ดู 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 ตามาเก็บทางนี้ตา นี่ นี่ ทางนี้ตา ทางนี้ ไปทางนู้น
ทางไหนมันก็หลายคือกัน
เออ นั่นแหละ เออ คือมาหลายกะดอกกะเดี้ยแท้ อู้ มันสุกกี่รอบแล้วนี่ หึ โอ้ คักขนาดเลย ไปปอกเอา ขูดเอาแต่หน่วยมัน เอาแต่เนื้อ เอาแต่เนื้อมันน้องเอ้ย นี่ คักอีหลีหลอเว้ย สะออน มีอยู่ต้นเดียวพี่น้องกลางบึงนาจ้า โอ้ย ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ย เหนื่อย เอาไปเอาแต่เนื้อมา แล้วก็กวน กวนเสร็จแล้วก็ตากแดด ตากแดดแห้งแล้วก็ ตากแดดแห้งแล้วก็ โอ้ย เหนื่อย
ตากแดด
ตากแดดแห้งแล้วก็ กินนะตัว เด้อพี่น้องเด้อ
ตากแดดแห้งแล้วก็เอามากิน
คักอีหลีหลอเด้อ
เด้อ หลายคักหลายแน่เว้ย
เออ
บ่ฮู้อันจะเก็บแล้ว
ก็มาหลายคัก บ่มีใครมาเก็บบอกว่ะ เออ
ดูคุณนะ
หลายเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ระวังโดนหัวโป๊กเป๊ก
นั่งเลยล่ะ
ระวังโดนหัวเด้อ เก็บไปนำ ตุบตับไปนำพี่น้อง ตานั่งเก็บแล้วพุ้น
โอ้โห เกือบ
<laughs> ตานั่งเก็บแล้ว
เกือบหัว
ยายก็จะนั่งเก็บเพื่อนแล้ววะ เออ กระโดกกระเดี้ยเนาะ ปาดเอา ปาดเนื้อมันปึ๊บอะ โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย มันงอมเนาะ มันงอมแล้ว สงสัยมันหล่น ยายเพิ่งมาเก็บมาแหละ เขาเพิ่งบอกเด้ ซิมพี่น้อง ซิม ซิม โอ้ มีเนื้อ เนื้อยังหนาเลยเด้ หน่วยบักใหญ่เด้พี่น้อง เออ ตา ยายจะชิมเด้อ <laughs> นี่ ชิม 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 <coughs>
ดูเว้ย
หวานเจี๊ยบ มันงอมเลยเนาะ มันงอมหวานเจี๊ยบเลย
กินกับข้าวก็แซ่บเลย
เก็บไปนำ กินไปนำ อร่อย หวาน มันหอม หอมเด้อ มะม่วงกะล่อนพี่น้อง
งอมงอม
ไปเก็บต่อบัดนี้ <laughs> ไปเก็บต่อเด้อ เป็นไงพี่น้องเอ้ย ได้หลายแล้วนี่
มาเบิ่ง
ไหนตา มาเบิ่ง ได้เยอะไหมตา
เยอะแล้ว
โอ้ พี่น้องเอ้ย
เต็มแล้ว
นี่ โอ้ย นี่เต็มรถพ่วงเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเนี่ย
ในถุงปุ๋ยก็มี ในถุงยางก็มี ในกะละมังก็มี
นี่ โอ้ นี่
หน่วยยังงามเลย
หน่วยงามงามพี่น้องเอ้ย เออ นี่ นี่ ในกะละมังนี่ ถุงปุ๋ย นี่ นี่ถุงปุ๋ย
อันนี้งอมๆ เรียบแล้ว
อันนั้นงอมๆ อยู่ในถุง โอ้ หลายพี่น้อง อันนี้ยังบ่หมดเด้พี่น้อง มันเหลืออีกเป็นสามสี่เที่ยวรถพุ้นละนี่ นี่จ้า ได้ส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวสิกลับบ้านก่อน <laughs> เบิ่งบรรยากาศก่อนเด้อพี่น้อง ยายจะกลับบ้านละ จะเอามะม่วงไปปอกไปกวนพี่น้อง นี่เด้อต้นมะม่วง มะม่วงแกลลอนพี่น้อง เออ อยู่คู่กันกับไอ้ต้นยางนานี่จ้ะ ต้นยางนาสูงสูงพุ้นน่ะ ต้นยางนา อยู่คู่กันกับต้นมะม่วง อ่ะ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบรรยากาศเด้อ นี่บิ่งนาเด้นี่ บิ่งนาที่เขาเอาน้ำอ่างทับประดู่มาทำ บัดทีนี้น้ำอ่างมันแห้ง เขาเลยบ่ได้เปิดน้ำให้ทำนาปังเนาะพี่น้อง เออ ปีนี้คือก็เลยเขางดทำนาปังพี่น้อง เออ นี่แหละ บิ่งนา ดูบรรยากาศจักหน่อยเนาะ ก่อนจะกลับบ้าน บรรยากาศจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเยอะยัง
กลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หน่วยงอมจ้ะ ถ้าหน่วยงอมมันจะเหลืองพี่น้อง โอ้ย ได้หลายคักแท้มื้อนี้ ยายจะกลับบ้านแล้วเนาะ เออ สายแล้ว ยายมาตั้งแต่ 6 โมงเช้าวันเด้นี่ <laughs> อุ้ย คักขนาดเลย มาสะออนหน่วยมะม่วงพี่น้อง หลายคักกระดอกกระเดียเต็มดินเอาโลด เออ บ้านหมู่เจ้ามีบ่พี่น้อง บ่มีก็มาเก็บกับยายเด้อจ้า ยายตาพาเพลินจ้า ชิมอีกสักรอบนะพี่น้องเนาะ นี่ มันหวานแท้ๆ เด้ ทั้งหอมทั้งหวานเด้อ มะม่วงกะล่อนพี่น้อง บอก ชิมอีกรอบนึงเนาะ หวานหอมพี่น้อง เออ ยังหวานยังหอมเลยเด้ เพราะจะกลับบ้านแล้ว แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่มาเก็บมะม่วงกับยาย ขอขอบคุณหลายๆ นะจ้า กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย ไปกวนมะม่วงพี่น้อง ไปนะจ้า